สวัสดีค่ะพี่น้องพ่อช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน Official ค่ะไม่ยังล่ะ
ฝรั่งฝรั่ง
<laughs> มาเสียมาเมืองอันนี้คือมีแต่ผู้ถ่วงแต่สันเด
ฮะ
<laughs> นะ
ซื้ออาหารซีฟู้ดนะจ้า
เออจานซีฟู้ด อีหลีเด้โอ๊ยฉันก็บ่ได้เบิ่งแม่สาว โอ
นะ
้
กุ้งซีฟู้ดอาหารทะเลสดเนาะ
<laughs>
อัน
สมบอกเขาว่าซื้
ซื้อกุ้งนะจ้า
อย่ำแน่เออ
เอากุ้งเผาเด้อเผาให้พร้อม
<laughs> โอ้ยก็ว่าอยู่นี่พอดี
จุ่มเปียกเลี่ยมๆบ่เอาเด้ออันจุ่มเกิดพร้อมคนขายบ่เอาเด้อเอาสด
อุ้ยเต้นนี่เต้นนี่
ไปแล้ว
ไปแล้วโอ้ยแล้ว
ย่าน
เออแล้วยันกัดไหม
ย่านถือว่าใจหนีแล้ว
<laughs> นี่เราแม่หวี
มันหนีไปแต่ไม่ใช่เอ๋
ยังว่า ไว้คัก
กลับมาใหม่นี่ไม่ใช่เอ๋
กระเทยเถ่าสองเถ่าอยู่นี่กระเทยเอกกระเทยดม
อายุร่วมกันสองคนอายุร่วมกัน2,000
โอ้สมบอกเขาว่า
ปีพอดี
เออ สมบอกเขาว่าอันบอกหอยทางนี่อันอันนี้เราแม่เออบ่สด
บ่สด
โอ้ยยังว่า
พี่กินแล้ว ส่วนบอกว่าอัน อ้วนอ้วน
โอ้ย
ว่าได้ว่าเจ้าถอพ่อความได้ล่ะ
บ่
เอออาบไม่ได้น้ำ
ยังว่าโอ
นี่ยังข้าวอาบตั้งมื้อ้เช้าเด่นต่อห้าน่ะ
ย อีหลี ฮะ เอ้ยปวดพ่อเอานั่น <laughs>
ไปบ้านก็แม่อยู่ในหลาย
สู้กันแล้วไปแล้ว ฮะ ใส่ล่ะ
อยู่ในค่ะ
โอ้โอ้ยมื้อนี้เขาเดินดง เป็นมาซี่เดินดง
เพื่อมู่ไรเดี๋ยว
แม่อุ้ยแต่ว่าดีเด้อ <coughs> มีโฮมใหม่โฮมไหลอยู่แต่ว่ามื้อแลงเนี่ยแต่เบิ่งมันสิอากาศมันจะหนาว
ยุ่งเนาะ
แม่นอุ้ยยุงตัวบักใหญ่เด้อ ยุงตัวเท่าแม่ไก่ ตรงนี้อาจจะอยู่ในป่านิดนึงนะคะ ทุกคนเตรียมพร้อมเครื่องปั้นก็ ติดแล้วเรียบร้อย โอ้ <laughs> อารมณ์ดี หัวอย่างเดียว อืม อืม เตรียมดอกไม้ไว้ก่อนโอ้ คัน เฮ็ดตูบสูบอยู่ติ <laughs> บ่มีผู้ว่าเด้หนู โอ้ เล่นเองเจ็บน้อยที่สุด ละเงิดไหล ที่จริงมันต้องมีถุงใส่บ่วะ เอาถุงใส่หาถุงมาใส่ เออ แม่นหยังกันล่ะบัด
เติมเงินเขาใส่บ่ได้เลยแม่
เอ้า
พ่อบ่ได้ใส่มันที่4 เดือน เดี๋ยวมันระงับเบอร์เลยว่าอย่างว่า
พ่อต้องไปติดต่อศูนย์ถ้ามันระงับอ่ะ
เพราะว่าเรามันจ่ายบิลไปแล้ว แต่ว่า เปลี่ยนเบอร์ใหม่เลยขันมันบ่อย
ไม่บ่ซั้นก็โทรไปหาศูนย์มันให้มันเปิดให้
ต้องปิดหน่วยปกติก็สิข้างๆ
เออทางเจ้ากับพลิกได้
มันมาพ่อ
มีทางเดียวคือถอดซิมบอก
มีทางเดียวก็คือวิ่งเข้าป่า ทันตัว <laughs> ซื้อใหม่
มันบ่แก่
โอ้ยมันก็เฒ่าคือคนนั่นล่ะ อ้าวบ่ได้ว่าเจ้า
เถาก็เถา
พี่แหมเฒ่าก็เจ้าบักอย่างหลายพี่แหม
กันล่ะ
บ่แม่นเฒ่าธรรมดาอันเจ้าน่ะเฒ่าซื่อๆแต่ว่าอันนี้แหม
ไม่หยัง
เฒ่าเฒ่าแหม เอ้า มันสิบ่ตรงคอนเซปต์ โอเคบ่
บอกจังซี่อยากนอนนอกบ้านบ่คะ
หมอเอากุญแจมาให้ล่ะมาแล้ว <laughs> เอากุญแจมาให้ล่ะ
มีกุญแจข้างนอกก็เท่านั้นนะคะเพราะว่าล็อกข้างในค่ะ เขาว่าไปนอนนอกบ้านนะจ๊ะ
<laughs> ก็สิเอาอันค้อนงัดอยู่ <laughs> จังไหนมีกุญแจข้างนอกแต่ว่าล็อกข้างในแหมผู้ใดสิไปเปิดได้เนาะสูละเงิดไหล ละนายกระเทยเฒ่า เอ้ยคิดฮอดเขาซะแล้ว
คิดฮอดแล้ว เออคิดฮอดแม่สู
คือบ่ไปอยู่อันนั้น
เออคิดฮอดแม่แก้ว
บ่ไปนำยายไล่
ฮะ
คือบ่ไปนำยายไล่
แล้วบ่
ไปอยู่บ้านนี่ล่ะ
ว่าสิไปอยู่แต่ว่าคิดฮอดเจ้าก็ได้มาพี่ดีกว่า
เดี๋ยวมื้ออื่นมื้อฮื้อก็ไปแล้วแม่นบ่
แม่น เอาอันพอการน่ะเห็นกันซุมื้ออยู่แล้วแต่เราบ่เห็นกันอาทิตย์หนึ่งแล้วเด้ โดนที่เด้เนาะ
มึงบ่มานำเนาะ
พี่แก้มมีเข็มขัดให้พ่อยืมบ่ครับ
บ่มีหรอก
กัดหน่อย
เข้มก็ น้อยหลายมันก็แง่บ่ออก
สวัสดีคร
มีอันนั้นับ่ลวดเสียบแหม
บ
ตรวจกับผม
ลวดเสียบมันสิพอดีกันกับหูพอดีเลย
สวัสดีช่อง
เดี๋ยวผมไปขอยืม
แม่แก้มสกาวเดือน
สกาวเดือนค่ะ
ลำเพลินโชว์ Official นะครับพี่น้อง
โอ้ย
ลำเพลิน Official
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
โอ้แม่นอยู่อันละบ่
แม่กินข้าวไปนี่
กินแล้วไปกินก๋วยเตี๋ยวมา
พี่น้องอันเพิ่นอันธุระหลายหลายเลยมื้อนี้ว่าสิเข้าไปหาแต่มาฮอดเพิ่นละเฮ็ดอีหยังอยู่ผู้เดียว
โทรศัพท์หายาย บ่ทันได้ออกง่ายมื้อนี้เขามาเจาะไขสันหลัง
อ๋อยายเขายายป่วย
แล้วก็ แม่นได้เป็นอาทิตย์หนึ่งแล้วอันนั้นเจาะไขสันหลังแล้วแล้วก็สิส่องกล้องเด้บัดนี้ หลายขั้นตอนอยู่
หน้าคือเต็มดีแท้วะ
เอ้า อาบน้ำอย่างดีทาครีมอย่างดีทาแป้ง
อืม
ลืมเขียนคิ้ว
ก็เลยโดน
เออกูลืมได้จังใดก็ยังว่า <laughs> สมพ่อย่างไปเขาตีกัน <laughs> ฮะ
เอามื้อนี้แยกวงบ่ มื้อนี้แยกวงติ
อยากว่ายังไง
เอ้าคือบ่อยู่เต็นท์ใหญ่
ยายเราให้ไปอยู่พุ่น เออเราให้ไปเดินดงมื้อนี้เป็นมัสซีเดินดง
มื้อนี้แยกวง โด่งอีหลีเข้าไปนี่มีแต่แนวเดียว
ในดงในป่าป่าสักพร้อมนะสักทองด้วย แต่ว่ามื้อแลงจักสิยุ่งจักสิ
คือว่ามื้อคืนยุงหลายบ่มื้อคืน
อากาศสิหนาวเด้อแม่นยุงมีแต่ตัวใหญ่ๆ
เด้อ
จี้ก็ยังมันแบบสัตว์ขั้นหลาวแหมซับจุบซับจุบเลยนั่นเดี๋ยวในศาลา เออศาลาหนึ่งศาลาสอง
ลาฮอดบ่มียุงแหม
<laughs> มันนอนใจสั่นมือขึ้น
ศาลาสอง
นั่น มันอยู่ใช่ว่ามันมาถามกูแหมสูมันบ่สังเกตเพื่อนเลย
คนละศาลาเด้ล่ะ
มันอยู่ศาลาใด
เจ้าอยู่ศาลาพุ่นแม่นบ่
เออมันอยู่ศาลานี่ว่ะ
เออเราอยู่ศาลาพี่
มันอยู่ศาลาสอง
เออศาลาสอง
อยู่ศาลาหนึ่งโอ้ย
เมื่อคืนข่อยบ่มียุงเลย
อยู่ไส
นอนอยู่ห้องอย่างดี
มันบ่ทันได้มา <laughs> มันมากับไผ
ฮะ
มากับไอ้แป๋วบ่
มีรถตู้มาส่งรถส่วนตัว
ป๊าดโต
รถประจำตำแหน่งจ้า
มีฮอดรถประจำตำแหน่งแหม
มีรถผู้ขับดิ
ติแป๋วสาว
<laughs> แปลสาวผู้จัดการ
<laughs> มาส่งเด็กน้อยเนาะแม่นบ่มื้อนี้มี เด็กน้อยมา
จากลำเพลินโชว์นะครับพี่น้องครับ
จากลำเพลินโชว์มา 5คน
มาเสริมทัพ ความยิ่งใหญ่อลังการ
อะฮะให้ใหญ่กว่าให้อลังการกว่าเดิม
แม่น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเอิ้นวง
มาหยังมาถือ prop <laughs> พร้อมหลายซะเหลือเกิน
เราก็สิเอาตัดบทเลย
<laughs> เว้าก่อนนั่นนะเพราะว่าคันสิมาไหลท่าเต้นคือสิบ่แม่นดอก
เฮ้ยแต่ว่ามันเปยูเปยูอันนี้เซตเปยูคัดมาอย่างดี
ให้มาถือ prop โอ้ยติ ติ
อันนี้
คัดแล้ว
หัวหน้าแดนด้วยนี่
อ๋อ
แอบไปซื้อกาแฟ ต้องแดน
โอ๊ย ตรงแดนปะนะ
เจ็ดทีมแดนเนาะ
เออ
ค่าลูกน้องมากนะครับพี่น้องครับ อันนี้ก็สิวนเพราะว่าวงสองเราบ่ค่อยมีงานเนาะก็เลยแบบพาเด็กน้อยมา พอมีรายได้
ใช
วนนะครับพี่น้อง่รอบละ8คน
อะฮะ
วนๆกันไป อันหมายถึงว่าเต้นชายแล้วไปเต้นหญิงเต้นหญิงแล้วไปเต้นชาย
ใช่ๆ <laughs> โอ๊ยเซาแหน่เถาะนาย
หยอก
ได้หยังกิน
สวัสดีครับ
จิโอ๊ยฮะ
คอนวอยทอดใส่กรอก
โอ้ทอดไส้กรอก โอ้ กินแล้วไปกินก๋วยเตี๋ยวมาอยากซดร้อนๆแต่ว่าก็กินบ่เบิดดอก หิวข้าวแรงๆไปกินบ่ได้เด้อบัดใด
นี่เรียกผู้จัดการล่ะ
เออนี่เด้ผู้จัดการโอ๊ยคนขับรถตู้ส่วนตัวปะนะเขาว่า
แม่น ขับรถตู้ส่วนตัว
<laughs> เดี๋ยวเบิ่งหน้าก่อนเบิ่งหน้าก่อน
เดี๋ยว
<laughs>
หาลังคนไปลากใส่กรอก
เออ คือว่าไปขออยู่ซั่น
ว่านี่ผู้สื่อมา
โอ๊ย
มาเลย
ขอเอง เออเองแหม
ขอเด้อเออ
เออ ทั้งเป็นคนขอทั้งเป็นเจ้าของแหมเป็นหยังล่ะ
ไม่ใช่นุชกะลันตี100%
<laughs> เออนั่น
กลับมาจากป่าจีนมาหอดบันไพแจ้งพอดีมื้อนั้น ซื้อมาจากบันไพเองมาตลาดบันไพ
โอ้ใส่กรอกบันไฟ
เราเลยมาอันมันแซ่บเด้ลามีตะกี้เราขายก็เลยซื้อลองซื้อมาซิมเบิ่ง
นี่ละ มาเมืองพ้นเพิ่นว่า
มันก็แซ่บของเราอีแซ่บบ่ เจ้าก็ฝากแล้วติล่ะซอใส่กรอกร้านนี้แซ่บแซ่บบางเถอะ
เดี๋ยวเรามามันเดี๋ยวสิบอก
<laughs>
เออนั่นล่ะ
เออ
<laughs> มื้อเช้าหาเจ้าเรากลับบันไพเพราะว่าเราสิออกเรามาชนบทเด้มื้อนี้ เออมื้อนี้แล้วก็มาชนบท
เออนั่น โอ๊ยแปลว่าเราสิมาหนีอยู่ซั่น
แล้วกลับขึ้น
แม่เรามา กำลังมา
จะถามมาสิซอจะกลับชนบทคือเก่าบ่บางสิเด้อเออคันแล้วว่าเป็นอย่างกูอันใส่กรอกบันไพไอ้เปียวเอามาแซ่บแซ่บบางสิ <laughs> มื้อเช้าแล้วจอดอีแก่เดี๋ยวเสียขอโทษเออ
<laughs> แซ่บแซ่บ <laughs> เอาอีหลี <laughs> แม่น อีหลี
ไม่ได้จะได้กินแบบที่ดี
ฮะ
เอ้าเดี๋ยวก็เข้าบ้านวันที่ 2ฮอดได้ฮอดอยู่เดะล่ะ
เอาเดี๋ยวถ้าเข้าบ้านได้หนูมืออื่นแล้วกลับมา
แม่น
หญิงมืออื่นแล้วกลับมาน้องเฮียใกล้บ้านแล้วนี่บ้านวิทเนียนี่
<laughs> เอออีหลี เออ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 แม่นแม่นแม่นแซ่บแซ่บเออบอกแล้วนะบอกแล้วนะแซ่บแซ่บ
เออแซ่บแซ่บยาย ใส่กรอกร้านนี่ใส่กรอก เจ้าประจำเจ้าแซ่บแซ่บ
เออ <laughs> ฝากฮอดซ้อนนุชนะคะ
แซ่บบ่ถามไม่ไกลข่อยบ่ได้กินไม่ไกลแซ่บบ่
อุ้ย แซ่บบ่นี่เรากำลังกินอยู่นี่
เสียพี่หลี
นั่นเห็นบ่
ฝากถึงซ้อได้ด้วยคันผ่านมัน
มันไทย
บ้านไผ่
เออ
ได้โปรดไส้กรอกค่ะ
เออ นั่น
แซ่บแซ่บ
ของแซ่บ
ค่ะ
อันซื้อบ่แซ่บสำหรับเด้ยายจะเสียข่อยบ่
<laughs> อีหลี
เออค่ะซื้อมาแล้วก็สิว่าบ่แซ่บเอาเงินมาสิไปซื้อให้
คันรักแซ่บโลด โอ้ <laughs> มาสูนแท้
แซ่บคือกัน นั่นเห็นบ่
อยู่ห้อง
คันเว้าเลี้ยงเอาเงินมานั่นมันบ่แซ่บโลดอีหยังก็ตามแต่
เออ เออนั่น
คันรักนี่คือแซ่บ
บ่สิบ่ได้ยินโลด
ยายออกไปอีกก็ได้ดิ
อืม
เราซื้ออิ่มได้ป่ะนี่พี่ก็
โอ้
ยายไปหอดรถทางเลย
แม่นแล้วมันเบิดแล้วแม่ <laughs> มาสูนแท้ <laughs> เออเอาล่ะค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้มาสำหรับคลิปหน้าพอกันไหมค่ะสวัสดี
ได้ยินตาปัวว่า ได้ยินตาปัวว่าไปแล้วไม่ใช่ใกล้เอาไปแล้ว
ขอบคุณและสวัสดีครับ
ค่ะ โอ้ยจะเป็นอยากเก่านำ